สวัสดีครับ FC mui za ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมากิน ขนมจีนน้ำยาป่านะครับนี่ดูครับ ขนมจีนหัวนึงครับใส่ไปเลย แล้วก็น้ำยาป่าไก่นะครับใส่ไปเลยครับ โอ้
โอ้ย
ยเป็นไงครับ มีนี่หน่อยอ่ะใส่ไปเลย แล้วก็เครื่องครับ ใส่ไป กินได้หมด เลยใส่ไปครับ ใส่ไป นี่ครับ เห็นไหม แล้วชิมแล้วก็จะบอกรสชาติ อร่อยครับ เล่นตีนก่อนเลยครับ เล่นตีนก่อนเลยครับเพื่อนๆ เปื่อยแล้วครับนุ่ม ครับครับ ครับ อร่อย โอ้โห เมื่อกี้เต้นทิ้งไว้ตักลมไว้หน่อยแข็งเลย กล้องถ่ายเห็นด้วย ผักน้อยไปหน่อย ล้างไงเนี่ย
ได้เขาสิมานั่งเบิ่งตั้ง3 นาทีพู้นแหละ
อร่อยครับ ตากล้องมือไม่นิ่งเลยนะครับ ไปครับไปแล้ว ใบมะกรูดก็กินเลยครับ สมุนไพร หมด บอแบะครับบอแบะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย FC ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ